สวัสดีค่ะ จะบอกว่าที่หยุดเต้นนี้นะคะเพราะว่าแผ่นสะดุดหรือเปล่าก็ไม่รู้ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ มาพบกับพยาบาลอันอัน อุ้ยไม่ใช่ค่ะ มาพบกับอันอันเช่นเคยนะคะ ในรายการ B News ค่ะ ทางช่อง Beauty ที วี พี เอส ไอ ยี่สิบสาม แห่งนี้ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ รายการของเรานะคะ จะเป็นรายการที่นำเสนอเรื่องราวข่าวสารต่างๆ เกี่ยวกับคุณผู้หญิงนะคะ รับรองได้ว่าคุณผู้หญิงชมรายการของเรานะ รับรองว่าคุณจะอัปเดตข่าวสารต่างๆ แล้วก็นำไปเมาส์มอยกับเพื่อนสาวหรือว่าแฟนหนุ่มของคุณได้ แต่ไม่ใช่เฉพาะผู้หญิงนะคะ ผู้ชายก็ดูได้ค่ะสำหรับรายการของเรา เอาละค่ะ พูดถึงแล้วนะคะ วันนี้เช่นเคยเรามี ห้า ข่าวเด็ดมาฝากคุณผู้ชมค่ะ เรามีข่าวอะไรกันบ้างนะ เอาเป็นว่าอันอันคิดก่อนว่าจะเอาข่าวไหนเป็นข่าวแรก งั้นขอเสนอเรื่องนี้ดีกว่าคุณผู้ชม เรื่องอะไรแพงๆแพงๆตอนนี้ คุณผู้ชมคะเชื่อหรือเปล่าคะว่าตอนนี้เขาบอกว่ามีเตียงที่แพงที่สุดในโลกคุณผู้ชม คุณพระโอ้โหเขาบอกว่าเตียงที่แพงที่สุดในโลกอะเรามาพูดถึงเรื่องความแพงต่างๆนะคะ คนเราเนี่ยก็มักจะนำเสนอ status ความรวยของตัวเองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้ากระเป๋านาฬิกาแบรนด์เนมหรือว่ารถยนต์ยี่ห้อหรูๆนะคะ ซึ่งทำให้คนอื่นรู้ว่าฉันรวยจริงอะไรจริงค่ะ แต่เรื่องเตียงนอนนี่สิคะ จะต้องโชว์ใครนะถ้าไม่ใช่โชว์คนที่ไปนอนด้วยว้ายเอาเป็นว่าเราไปดูข่าวนี้กันดีกว่าค่ะว่าเตียงนอนที่แพงที่สุดในโลกจะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ โอ้โห คุณผู้ชมคะนี่แหละค่ะ หน้าตาเตียงที่แพงที่สุดในโลกนะคะ เขาบอกว่ามีชื่อ Sylvia Bed นั่นเองค่ะ เขาบอกว่ามันแพงที่สุดในโลกยังไงอุ้ยอยากจะบอกเหลือเกินว่าแพงที่สนนราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ดอลลาร์สหรัฐนะคะ หรือว่าราว ห้าสิบสอง โอ้โห ห้าสิบสอง ล้านบาทไทยค่ะคุณผู้ชม แต่ที่ราคาสูงขนาดนี้นะคะ เขาบอกว่านายอลิสแตร์ฮิลนะคะ กรรมการผู้จัดการบริษัทซาวัวเบสค่ะ ได้กล่าวว่าการหลับฝันดีนั้นเป็นสิ่งที่ประเมินค่าไม่ได้นะคะ จึงถือว่าการลงทุนที่ยิ่งใหญ่และคุ้มค่าที่สุดเนี่ยเพื่อที่จะซื้อเตียงมานอนเนี่ยเป็นถือเป็นสิ่งที่ถือว่าคุ้มค่า และก็ควรที่จะเอ่อเขาเรียกว่าสำหรับคนรวยนะคะ ควรที่จะซื้อหรือว่าเอามานอน ซึ่งอยากจะบอกเหลือเกินว่าช่างคนที่ทำเตียงนี้นะคะ เป็นช่างฝีมือเดียวกับชุดที่ทำฉลองพระองค์ในวันอภิเษกสมรสของเจ้าหญิงเคทมิดเดิลสันนะคะ ซึ่งเตียงหลังนี้คุณผู้ชมคะอยากจะบอกเหลือเกินว่าเขาใช้เวลาผลิตนานถึง เจ็ดร้อย ชั่วโมง โอ้โห เจ็ดร้อย ชั่วโมง คิดคิดเป็นตัวเลขบวกลบคูณหารก็คิดไม่ออกอยู่ดีค่ะ ซึ่งถือว่านานจริงๆนะ และขณะที่เตียงนอนนี้นะคะ เขาบอกว่าหมอนเนี่ยจะยัดไส้ด้วยขนแกะแคชเมียร์จากมองโกเลียนะคะ และขนหางม้าสีทองจากม้าลาตินอเมริกา ซึ่งเรียกว่าหรูรัดอลังการที่สุดค่ะคุณผู้ชม และเขาบอกว่านะคะ เอ๊ะเวลานอนไปแล้วจะมีความรู้สึกยังไง มีหลากหลายคนได้ถามนะคะ ตั้งคำถามไว้ ซึ่งนายฮิวก็ได้ตอบว่าคุณจะรู้สึกเตียงเนี่ย เวลาที่คุณนอนเนี่ย คุณจะไม่รู้สึกเลยว่าคุณนอนอยู่บนเตียงนะคะ รู้สึกเหมือนลอยอยู่บนก้อนเมฆยังไงอย่างนั้น โอ้โห ลอยอยู่บนก้อนเมฆ ถามหน่อยว่าคุณเคยไปนอนอยู่บนก้อนเมฆแล้วหรือคุณฮิว และเนื่องจากเตียงนี้นะคะเหมาะสำหรับสรีระของผู้ที่ซื้อไปนอนค่ะ ซึ่งเขาอาจจะมีการวัดขนาดหรือว่าดูสรีระของเจ้าของนะคะ ซึ่งทำให้เตียงเตียงนี้ค่ะ นอนลงไปแล้วเหมือนไม่ได้นอนเตียง เหมือนนอนอยู่บนก้อนเมฆ และสามารถปรับสรีระร่างกายของเราได้ทุกท่วงท่า ทุกการนอน โอ้โห และนี่ก็คือเตียงที่แพงที่สุดในโลกค่ะคุณผู้ชม แต่อันอันอยากจะรู้เหลือเกินนะคะว่า อืมคนที่ซื้อเนี่ยเขาก็ต้องวัดจากสรีระของตัวเอง แต่คนที่นอนข้างๆคนที่ซื้อเนี่ยจะโดนวัดไปด้วยหรือเปล่านะ อันนี้ไม่คิดกันเองนะจ๊ะ เรียบร้อยค่ะข่าวที่หนึ่งผ่านไป เรามาพูดถึงข่าวที่สองกันแบบรวดเร็วรวดเร็วกันดีกว่า คุณผู้ชมคะพูดถึงการเต้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเต้นแอโรบิก เต้นลาติน เต้นแดนเต้นลีลาเต้นทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย คุณผู้ชมทราบกันดีนะคะ แต่จะมีเต้นอยู่ประเภทหนึ่งค่ะ ที่มองแล้วคือแบบ เอ๊ะ ฉันจะเต้นได้เหรอ เอ๊ะ เต้นแบบนี้นะ จะต้องมีคนประเภทนี้ประเภทเดียวที่เต้นได้นะคะ ประเภทไหนนะ คุณผู้ชมเคยเห็นหรือเปล่าที่เขามีแบบว่าเสาหนึ่งเสานะจ๊ะ แล้วก็มาเต้นทาดาดาทาอะไรแบบนี้ แต่อันอันไม่ทำดีกว่านะ เพราะว่ามันจะส่อแววอะไรอย่างนั้นมากกว่า เรามารู้จักการเต้นนะคะ ซึ่งตอนนี้ถือว่าฮิตมากๆค่ะกับ pole dance นั่นเองนะคะ ซึ่งถือว่าหลากหลายคนเนี่ยอาจจะรู้จักในลักษณะที่อยู่ในสถานที่เที่ยวบันเทิงต่างๆ ที่เอ่อออกแนวแบบว่าเซ็กซี่เซ็กซี่ที่มีผู้หญิงแบบมาเต้นคู่กับเสานะคะ แต่รู้หรือเปล่าคะว่านั่นเป็นการเต้นแบบว่าสมัยโบราณ สมัยนี้เขาจะบอกว่าเต้น pole dance นะคะ ได้มามีบทบาทค่ะ ในการที่ทำให้หลาย ๆ คนเนี่ยได้ไปออกกำลังกายนะคะ โดยที่สถานฟิตเนสต่างๆ หรือว่าสถานบริการทางด้านกำลังกายเนี่ยเขาได้นำการเต้นชนิดนี้นะคะ เข้ามาร่วมด้วยผสมผสานค่ะ และอยากจะบอกเหลือเกินว่าการเต้นประเภทนี้ทำให้ผู้เต้นสามารถเผาผลาญพลังงานได้ถึง สองร้อยห้าสิบ แคลอรี่ โอ้โห ดูจากรูป วิทำไมจะต้องเซ็นเซอร์รูปภาพด้วยอ่ะ ไอ้ยะ อันนี้จะต้องมีเพลงประกอบด้วยนะคะ การเต้นชนิดนี้ โอ้โห แม่เจ้า รองเท้าส้นสูงหรือว่าส้นตึกกันแน่คะที่เธอกำลังเต้นอยู่ ซึ่งอยากจะบอกเหลือเกินนะคะว่าตอนนี้ได้รับความสนใจจากเหล่าเซเลบริตี้ทั้งหลายค่ะ ก็เขาบอกว่าไม่สนใจแล้วกับภาพลักษณ์เก่าๆนะคะ ซึ่งถือว่าการเต้นประเภทนี้เนี่ยคนก็จะมองไปไปแค่ว่าเป็นการยั่วยุทางเพศเท่านั้นนะคะ หรือว่าจะเป็นการเต้นที่อยู่ในสถานบริการบันเทิงทางทั้งตอนกลางคืนนั่นเองแหละ แต่จะบอกว่าตอนนี้การเต้นประเภทนี้ได้ถูกลบภาพนั้นมาแล้วค่ะ เพราะว่าเป็นการเต้นที่หลายๆ คนได้ให้ความสนใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสุภาพสตรีหรือว่าผู้ชาย ซึ่งนอกจากจะเป็นเสาอย่างเดียวนี้คุณผู้ชมค่ะ ตอนนี้ยังมีการแบบว่าโหนเชือกตีลังกา นี่ หมุนไปรอบๆนะคะ โดยการใช้กล้ามเนื้อต่างๆของร่างกายของเรานะคะ เต้นกับประเภทนี้ก็ถือว่าจะมีการที่เอ่อเขาเรียกว่าเผาผลาญพลังงานแคลอรี่ได้ดี และสัดส่วนของเราทุกอย่างเนี่ยจะใช้ด้วยในการเต้นครั้งนี้กับ pole dance นั่นเองค่ะคุณผู้ชม เอาละข่าวที่สองผ่านไปนะ ก็ถือว่าคุณหนุ่มๆก็คงจะหาดูได้ง่ายขึ้นแหละอันอันว่าเพราะว่าตอนนี้มันเป็นที่นิยมของสาวๆนะจ๊ะ แต่ท่วงท่าลีลาจะเด็ดจะสวยงามขนาดไหนก็ติดตามเอาเองนะจ๊ะ ทีนี้เรามาพูดถึงข่าวที่สามกันบ้างดีกว่า ข่าวนี้นะคะเกี่ยวกับมหาเศรษฐีค่ะ โอ้โห วันนี้มีแต่คนรวยๆ คนรวยๆทั้งนั้นเลย มหาเศรษฐีที่เขาบอกว่าทุ่มเทเงินของตัวเอง ทุ่มทุนเงินที่ตัวเองมีอยู่นะคะทำให้ตัวเองเนี่ยเป็นอมตะ จะเป็นยังไงนั้นไปติดตามข่าวนี้ค่ะคุณผู้ชม จะเป็นอมตะยังไง คนเราก็อยู่ได้ไม่ถึงร้อยปีเนาะ อมตะในที่นี้เขาบอกว่าด้วยเทคโนโลยีสมัยนี้ค่ะคุณผู้ชม ก็อย่างที่เราทราบกันดีว่าไม่เป็นที่สิ้นสุดนะคะ มนุษย์เนี่ยกำลังคิดค้นหาวิธีเพื่อยืดตัวเองให้อยู่บนโลกใบนี้ได้นานที่สุด โดยเฉพาะกับเศรษฐีที่อยากอยู่ใช้เงินไปนานๆนะคะ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือไอเดียสุดพีคของดิเมทรี อินสคอฟนะคะ อภิมหาเศรษฐีชาวรัสเซียวัย สามสิบสอง ปี โอ้โห ยังหนุ่มอยู่เลย หล่อด้วย หล่อด้วย รวยด้วย สปอร์ตด้วย ใจดีหรือเปล่าก็ไม่รู้ ทุ่มเงินจำนวนมหาศาลกับโปรเจกต์นะคะ ที่ทำให้ตัวเองเนี่ยเป็นอมตะค่ะ โดยวางแผนว่าจะสำเร็จในปี สองพันสี่สิบห้า หรืออีกกว่า สามสิบ ปีข้างหน้าค่ะ โดยแนวคิดของเขานะคะ เขาจะสร้างหุ่นยนต์เสมือนมนุษย์นะคะ หรือว่าทำให้ตัวเองเนี่ยเป็นหุ่นยนต์นั่นเองนะคะ ซึ่งอินครอฟเขาได้ตั้งชื่อหุ่นยนต์อมตะนี้ว่าอวตารนั่นเองค่ะ ซึ่งได้แรงบันดาลใจจากหนังของเจมส์คาเมรอนเมื่อปี สองพันเก้า โดยวางแผนวงจรคอมพิวเตอร์คล้ายๆกับกลไกหุ่นยนต์อวตารในหนังเรื่องนั้นนะคะ ฟังดูแล้วก็สับสนค่ะคุณผู้ชมไม่ว่าจะวางแผนวางโปรแกรมอะไรก็ไม่รู้ แต่เขาบอกว่านะคะ พวกเราเนี่ยเป็นมนุษย์เนี่ยกำลังจะเข้าสู่ยุควิวัฒนาการที่ควบคุมได้ อินคอฟเขาคาดว่าในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยระบบควบคุมหุ่นยนต์จะสามารถเชื่อมเข้ากับหุ่นยนต์ได้ นั่นหมายความว่าเราจะปลูกถ่ายสมองของมนุษย์ให้อยู่ในหุ่นยนต์ได้ในปี สองพันสามสิบห้า นะคะ มนุษย์จะสามารถอัปโหลดสมองตัวเองให้เข้ากับหุ่นยนต์ และสุดท้ายปี สอง พันสี่สิบห้า มนุษย์จะมีร่างกายในอีกแบบโฮโลแกรมหรือว่าแบบสามมิตินั่นเองนะคะ ซึ่งถือว่าจะเป็นการเริ่มต้นสปีชีส์ใหม่ของมนุษยชาติ ว้าย กลัวจังเลย นี่แหละค่ะโฉมหน้าผู้ที่มาร่วมทำโปรเจกต์นี้นะคะ เมื่อสักครู่นี้เอง คุณผู้ชมขาฟังแล้วนะคะ อันอันคิดว่ามันก็น่าจะเป็นข่าวดี หรือไม่ก็จะเป็นข่าวร้ายนะคะ ซึ่งคิดดูสิคะว่า ตอนนี้นะคะมีหลากหลายกลุ่มคนเนี่ยที่มาต่อต้านการโคลนนิ่ง หรือว่าการต่อต้านที่ปลุกถ่ายสมอง หรือว่าเป็นการเอ่อเขาเรียกว่าทำให้ตัวเองมีสองคน หรือว่าทำให้ตัวเองมีอายุยืนยาวนาน ซึ่งแบบนี้นะคะ อันอันก็เชื่อว่าคนที่ทำได้เนี่ยทำได้แค่ไม่กี่คนบนโลกใบนี้นะคะ ก็อย่างเช่นอภิมหาเศรษฐีรัสเซียคนนี้ก็ถ้าเขาอยากทำถ้าเขาอยากอยู่นานๆก็ปล่อยเขาเถอะค่ะ เราเป็นคนธรรมดาใช้ชีวิตอย่างมีความสุขดีกว่านะคะ เอาล่ะ จบแล้วข่าวที่สาม เรามาพูดถึงข่าวที่สี่กันบ้างดีกว่านะคะ ข่าวนี้เรามีวิธีการเอาตัวรอด เวลาที่รถตกน้ำค่ะคุณผู้ชม ซึ่งถือว่าพูดถึงข่าวนี้แล้วเราจะคิดถึงอดีตนักร้องดังคนหนึ่งนะคะ หรือว่าคุณบิ๊ก ดี ทู บี นั่นเอง ซึ่งเขาได้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนี้ เรามีวิธีที่เราจะป้องกันตัวเองกับภาวะที่รถตกน้ำ เดี๋ยวเราไปชมข่าวนี้กันเลยค่ะ
水没した車からの脱出。いかに早くガラスを割って逃げるかが生死を分ける。しかし、車の窓は強化ガラスのため、簡単には割ることができません。ところが先生は、ヘッドレストをうまく使えば割ることができると言います。その方法とは？
と、これ、間にこう入れて。
ヘッドレストの金具を窓枠に差し込み、てこの原理で力を加えます。
思いっきり手前にやってみる。お、割れた。
すると、女性の力でも割ることができました。
お、割れた。お、割れた。おー、すげえ。
窓が割れれば、外と中の水圧が均等になり、
โอ้โห เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมคะนี่แหละค่ะคือวิธีการที่เราจะเอาตัวรอดเวลารถตกน้ำนะคะ อันอันขอบอกไว้เลยว่าอย่างแรกอย่างสำคัญที่สุด เราควรจะมีสติตั้งสตินะคะ โดยเฉพาะคุณผู้หญิงค่ะ ไม่ว่าคุณจะกรี๊ดกราดร้องกรี๊ดโวยวายมากแค่ไหนนะคะ ไม่มีชายหนุ่มคนไหนจะได้ยินเสียงคุณหรอกค่ะ ถ้าในเมื่อรถคุณตกน้ำไปแล้ว อย่างแรกคือเราต้องตั้งสติให้ดีนะคะ และก็มองสิ่งที่อยู่รอบตัวในรถ อย่างเช่นเมื่อในคลิปเมื่อสักครู่นี้ค่ะ ถอดออกมาเลยสำหรับหมอนรองคอนะคะ หรือว่าเบาะด้านหลังเนี่ยที่มันจะมีตัวเหล็กเข้ามาเนี่ยก็สามารถจะใช้เป็นอาวุธที่จะทุบกระจกได้นะคะ การทุบกระจกเนี่ยคุณผู้ชมก็มีอยู่สองแบบ ถ้าในเมื่อรถเราตกไปในน้ำไปแล้วเนี่ยเราก็ น่าจะมีวิธีการที่จะต้องเปิดประตูให้ได้แต่ถ้าสมมุติอย่างในคลิปเนี่ยรถเนี่ยยังไม่ท่วมนะคะน้ำยังไม่ท่วมหมดเราก็สามารถใช้วิธีนี้ได้เพื่อที่จะให้อากาศเข้ามาในรถเราและก็หาวิธีทางให้กระจกแตกให้หมดเพื่อเราจะเอาตัวออกจากนอกรถนะคะแต่อย่างใดก็ควรจะศึกษาให้ดีนะคะซึ่งถือว่าถ้ารถตกน้ำแล้วอันอันเชื่อว่าอันตรายมากกว่ารถของเราเนี่ยประสบอุบัติเหตุในในพื้นดินอีกนะคะก็ถือว่าเป็นข้อคิดแล้วก็ข้อเตือนใจแล้วก็วิธีป้องกันตัวสำหรับผู้หญิงนะคะเมื่อรถตกน้ำค่ะสุดท้ายแล้วค่ะวันนี้ข่าวที่ห้ากับรายการ B News นะคะข่าวนี้ค่ะเรามาพูดถึงความรักของแม่กันบ้างดีกว่านะคะคุณผู้ชมซึ่งความรักของแม่ค่ะไม่มีวันสิ้นสุดและก็เป็นความรักที่ยิ่งใหญ่และบริสุทธิ์ค่ะซึ่งข่าวนี้นะคะเขาบอกว่าชีวิตก็สละได้แม่ลดน้ำหนักยี่สิบกิโลก่อนผ่าตัดสละไตให้ลูกค่ะ สำหรับข่าวนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะเป็นข่าวจากประเทศจีนค่ะเขาบอกว่านายติงเหวยนะคะบุตรชายของเธอเนี่ยป่วยด้วยโรคไตล้มเหลวเรื้อรังมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะคะและขณะที่อยู่ในภาวะสุดท้ายแล้วตอนนี้เป็นภาวะที่มีความผิดปกติต่อระบบอื่นๆอาทิระบบหัวใจและหลอดเลือดระบบหายใจระบบประสาทและยังต้องรับการรักษาปลูกถ่ายไตนะคะดังนั้นค่ะนางหวังฉวนลี่นะคะวัยห้าสิบเอ็ดปีมารดาของนายติงนะคะได้บอกแพทย์ว่าเธอพร้อมค่ะที่จะบริจาคไตของตนเองให้กับลูกของตนนะคะซึ่งก่อนหน้านี้นะคะแพทย์ได้กล่าวว่านางหวังเนี่ยจะต้องลดน้ำหนักก่อนเข้ารับการผ่าตัดบริจาคไตให้ลูกชายของตนนะคะโดยที่เริ่มน้ำหนักของตนเองเนี่ยซึ่งตอนนั้นนะคะเธอมีน้ำหนักถึงเจ็ดสิบห้ากิโลกรัมค่ะคุณผู้ชมและจะต้องลดให้เหลือห้าสิบห้ากิโลกรัมนะคะโอ้โหด้วยความรักของเธอที่มีต่อลูกชายค่ะคุณผู้ชมเธอเดินเร็ววันละสิบกิโลเมตรนะคะโอ้โหถือว่าทำแบบนี้มาตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชมแล้วไม่น่าเชื่อค่ะตอนนี้เธอได้ปลูกถ่ายไตนะคะให้กับลูกชายของเธอได้แล้วสำเร็จเสร็จสิ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมาค่ะและการผ่าตัดนะคะก็สำเร็จไปด้วยดีก็ถือว่าข่าวนี้นะคะเป็นข่าวดีที่สร้างความรู้สึกนะคะซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงหัวอกคุณแม่ว่ายอมสละชีพยอมสละทุกอย่างได้แม้ชีวิตเพื่อลูกของตนค่ะโอ้โหดูจากหน้าตาของเธอนะคะเธอมีความแบบมุ่งมั่นมากนะคะแล้วก็ลูกชายนี่ก็น่าสงสาร นี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะความรักของแม่เป็นความรักที่ยิ่งใหญ่จริงๆก็ข่าวนี้นะคะก็ถือว่าสะท้อนความรักของแม่ที่มีต่อลูกยังไงก็เราก็ควรจะมีพระคุณนะคะตอบแทนพระคุณต่อคุณแม่ต่อคุณพ่อนะคะไม่ควรที่จะเป็นลูกที่ รักตัวเองอย่างเดียวควรจะรักผู้มีพระคุณด้วยค่ะฟังข่าวนี้แล้วก็น่าชื่นใจแทนนะคะระหว่างคุณแม่คุณลูกคู่นี้ค่ะคุณผู้ชมก็ถือว่าหมดสิ้นแล้วกับ ห้า ข่าวกับ B News ของเราในวันนี้นะคะคุณผู้ชมคะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข่าวต่างๆวันนี้เรานำมาอัปเดตกันไม่ว่าจะเป็นข่าวความสวยความงามนะคะข่าวเรื่องต่างๆนะคะข่าวฮือฮาข่าวเด็ดข่าวดังประจำสัปดาห์นะคะ B News ของเราก็จะนำมาฝากกันเช่นเคยค่ะโดยเฉพาะเรื่องราวข่าวสารเกี่ยวกับผู้หญิงต่างๆมาชมกันได้ที่นี่นะคะทางช่อง Beauty ที วี ค่ะแล้วเรามาพูดถึงเรื่องราวนะคะมาพูดถึงช่องทางการติดต่อของเรากันบ้างดีกว่าช่องทางการติดต่อของเราก็เช่นเคยค่ะดูกันแบบสดๆแบบนี้เลยนะคะเห็นกันจะๆหน้าจอที่ช่อง Beauty ที วี พี เอส ไอ ยี่สิบสาม นั่นเองค่ะและก็ยังมีอีกหลากหลายช่องทางนะคะไม่ว่าจะเป็นการชมย้อนหลังคุณผู้ชมสามารถชมรายการของเราผ่านทาง Facebook ได้นะคะหรือว่าผ่าน YouTube ได้อะเรามาพูดถึง YouTube กันก่อนดีกว่า ดับเบิลยู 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 ดอท ยูทูบ ดอท คอม สแลช บิวตี้แชนแนล ออนเน็ต นะคะสามารถดูย้อนหลังกันได้เลยไม่ว่าจะเป็นเทปนี้เทปหลังๆได้หมดเลยแล้วก็ยังมี Facebook ค่ะซึ่งเราสามารถเป็นแฟนเพจมากดไลค์กันได้นะคะมาเม้นข้อความหรือมาติชมรายการของเราได้ทุกอย่างที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช บิวตี้ทีวี นะคะและสุดท้ายค่ะดูออนไลน์ค่ะบางคนอาจจะแบบเดินทางไกลตอนนี้นะคะแท็บเล็ตเนี่ยอยู่ในมือก็สามารถดูได้เลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท บิวตี้พีเอสไอ ดอท คอม ค่ะสามารถดูออนไลน์ได้เลยนะคะกับรายการของเราหรือว่ารายการอื่นๆทางช่อง Beauty ที วี ค่ะแล้ววันนี้เวลาก็ใกล้จะหมดแล้วอันอันจะไปทำอะไรดีนะจะไปดูคนไข้หรือจะไปไหนดีนะแต่เดี๋ยวหาอุปกรณ์ทางการแพทย์ก่อนนะคะวันนี้จะทำอะไรดีนะถ้าคนไข้ป่วยจะทำอะไรให้ฉีดโบท็อกซ์เอ๊ะไม่ใช่ละอันนั้นเป็นคนละอาชีพแล้วค่ะวันนี้พยาบาลสาวสวยอันอันก็ต้องลาคุณผู้ชมไปแล้วนะคะก่อนจากลากันไปขอขอบคุณนะคะชุดสวยๆตัวนี้จากทีมงานที่รังสรรค์ให้อันอันเป็นพยาบาลนะจ๊ะแล้วก็ช่างแต่งหน้าทำผมตุมตามและปอปอจ้ะวันนี้ขอวันนี้ขอเป็นแบบว่าฟาร่าโรหนังก็จัดให้เต็มที่นะจ๊ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ขอปากสีแดงนะจ๊ะถ้าไม่ให้นี่คือยอมกินแกงเลยดีกว่านะโอเคนะเดี๋ยววันนี้ลาไปก่อนคุณผู้ชมค่ะลากันไปแล้วจริงๆไปหรือยังนะไม่อยากจะไปเลยนะคะสวัสดีค่ะ